เอามาครับสวัสดีครับวันนี้ดูบรรยากาศรวมๆในการทำงาน <laughs> พามาดูเครื่องจักรเก่าๆทั้งหลายนะครับที่ ปลุก คุณปู่ขึ้นมาอ่ะฮะดูนะฮะแต่ละคันเนี่ยไม่ต้องพูดถึง อ่า ก็ช่วยกันนะครับช่างในทีมงานเอาให้มันวิ่งได้ เออ รถตัวนี้จากที่ผมดูแลมานี่ก็ร่วมยี่สิบปีแล้วแหละครับ เพราะว่ามารับจ็อบดูแล ให้บริการนี่นะฮะก็หลายสิบปีมาแล้วครับ ตั้งแต่ออกจากบริษัทเมโทรมา พอดีทีมงานบริการเนี่ยเขาจะนิยมเครื่องจักรรุ่นเก่าอยู่นะครับยังไม่มีตัวใหม่มีตัวใหม่มาก็นิดหน่อย อ่านโยบาย อันนี้เป็นบรรยากาศริมบึงเก่านะฮะที่เขา ทำเสร็จมา ฝั่งโน้นเป็นตัวเล็กนะครับซูมิโตโม่เดิมทีเอารถไถมา ไม่ไหวผมก็เลยสั่งให้เอารถแมคโครเล็ก มาทำการแต่งคัน สิบล้อวิ่งออกมาเทตามคันดินฝั่งนี้นะฮะตามโครงการ งานก็เดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วล่ะครับ ช่วงนี้
ใครเอาบีที่หกสิบ
อ่า <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับดูวิวบรรยากาศ ชิวๆริมน้ำ การทำงานของเครื่องจักร วิถีชีวิตของชาวเครื่องจักรเครื่องกลนะฮะ <laughs> ผมก็มีหน้าที่ลงมาช่วยดูแลบ้างนะครับ รับงาน ไม่ได้มาทำประจำกับที่บริษัทหรอกฮะพอดีเรารับจ็อบ เครื่องจักรตัวไหนมีปัญหาก็มาช่วยช่าง มีช่างประจำอยู่นะฮะมาช่วยๆกัน เป็น consult เป็นที่ปรึกษา ตามฉายาของอาจารย์ปู่นะครับ <laughs> ลูกหลานเขาตั้งไว้ให้นะฮะ ก็มีความสุขดีครับ เพราะว่าสายงานได้มาสายนี้โดยตรง เริ่มต้นเรียนที่เทคนิคร้อยเอ็ดนะฮะช่างยนต์ แล้วก็ไปต่อ ช่างจักรกลหนักเฮฟวี่โคราชนะครับ สองปี แล้วก็ออกมาทำงานที่บริษัทเมโทรแมชิเนอรี่นะฮะ สำหรับตัวผมนี่นะครับ ก็อยู่หลายปี ช่วง บริษัทเหตุเหตุการณ์วิกฤตก็เลยได้ต้องออกมา วิ่งเป็นช่างกระเป๋านะฮะ <laughs> ช่างกระเป๋าก็หมายความว่ารถเสียที่ไหนเรามีเครื่องมือไว้ท้าย ปิกอัพนี่แหละครับ ไปได้ทุกที่ทุกทาง ก็กลับมาอยู่บ้านเกิดนะครับ ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็วิ่งซ่อมดูแลเครื่องจักรของแต่ละ บริษัท ที่อยู่ในบริเวณยโสธรอุบลร้อยเอ็ดนะครับ ก็หลายสิบปีมา จนได้ฉายา เจ้าคุณปู่แล้วล่ะครับ <laughs> ก็จะเห็นว่าเครื่องจักรที่ซ่อมนี้ก็จะมีแต่ไอ้ เครื่องจักรรุ่นเก่าๆนะครับ อ่าที่ฉายาช่างแก่ๆมันก็ต้องเจอกับอ่า เครื่องจักรรุ่นเก่าๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็จะปิดเบรกกันด้วย วิวสวยๆ อากาศเย็นดีมากเลยครับวันนี้ อ่าของไอ้เจ้าตัวเล็ก โซมิโตโมตัวนี้ก็เปลี่ยนอ่าปั๊มใหม่ครับ ผม modify ปั๊มแบบใหม่ให้เนื่องจากปั๊มเก่าพังแล้วก็ตัวเดิน อันนี้ก็ลองเอามาทดลองงานดู ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณที่ช่วยติดตามช่วยรับชม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ